ไม่เชื่อสายตานี่หรือหุ่นคนวัย สามสิบเจ็ด คอมเมนต์ถล่มเบนซ์ ปุณยาพรไม่แคร์สื่อหลังประกาศโสดหากไม่ถูกขอแต่ง ร้อนแรงไม่มีตกเลยจริงๆสำหรับเบนซ์ ปุณยาพรดาราสาวชื่อดังที่ล่าสุดปล่อยภาพทูพีซสีแดงเข้มออกมาเขย่าโซเชียลอีกครั้งขณะพักผ่อนเล่นน้ำอยู่บนตึกสูงในโรงแรมหรูพัทยาที่สามารถมองเห็นวิวตึกสูงรอบเมืองได้แบบพาโนรามาก่อนทำ เอฟ ซี แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมมากมายแม้จะเกิดและเติบโตมาจากครอบครัวสายการศึกษาแต่นางเอกช่องแปดอย่างสาวใต้ตาคมคนเก่งเบนซ์ ปุณยาพรกลับมีความฝันที่แตกต่างเธอมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่รักมากกว่าสิ่งที่ต้องทำและมีหนทางเป็นของตัวเองในวงการบันเทิงซึ่งดูจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่แต่เธอก็ได้พิสูจน์ความสามารถมากกว่า สิบหก ปีถึงแม้ว่าระหว่างทางจะมีปัญหาให้รู้สึกท้อบ้างแต่นางเอกสาวเบนซ์ ปุณยาพรเธอก็ไม่เคยล้มเลิกความตั้งใจพร้อมเดินไปในเส้นทางที่เธอนั้นเลือกเอง ลองย้อนความฝันในวัยเด็กคุณพ่อเป็นคุณครูแล้วก็เปิดโรงเรียนอนุบาลเป็นของตัวเองส่วนคุณแม่ที่เคยทำงานเป็นคุณครูเหมือนกันก็มาช่วยบริหารงานโรงเรียนด้วยอีกคนเมื่อเทียบกับเบนซ์ตอนนี้ก็เป็นคนละสายงานคนละอาชีพเลยค่ะซึ่งพ่อกับแม่เองก็อยากให้เรากลับไปช่วยงานนะคะแต่เราไม่ได้ชอบถึงขนาดนั้นด้วยความที่เรามาทำงานตรงนี้แล้วมันได้เงินเป็นก้อนก็สามารถไปต่อยอดอย่างอื่น ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าตรงนี้ก็ยังหาเงินได้อยู่และยังไม่ได้อยากกลับไปตรงนั้นมากพอตอนนี้อายุเริ่มมากขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะกลับไปช่วยแต่ว่ามันก็ต่างกันมากเลยระหว่างการศึกษากับสายบันเทิงของเรา และอีกอย่างเราไม่ได้จบวิชาชีพครูก็จะเริ่มต้นใหม่หมดก็คงต้องกลับไปศึกษาและคุณแม่ก็คงต้องสอนเราใหม่หมดทั้งเรื่องการบริหารจัดการต่างๆและเรียกว่าหากเธอตัดสินใจกลับปักใต้เธอจะไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่เธอจะเป็นถึงเจ้าของโรงเรียนและเป็นผอ.ที่มีตำแหน่งใหญ่โตเลยก็ว่าได้ส่วนเรื่องหัวใจเธอคบกับแฟนหนุ่มนอกวงการมาจะเข้าปีที่สี่แล้วสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ ปุณยาพรที่ล่าสุดออกมาเผยว่าพร้อมแล้วที่จะแต่งงานและมีการพูดคุยกับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยรอแค่ฝ่ายชายมาขอเท่านั้นจริงๆสำหรับตัวเบนซ์วางไว้แค่ปีหน้าแต่ถ้าไม่ใช่คนนี้แล้วก็เป็นโสดเลยดีกว่าเหนื่อยแล้วคือหนูไม่อยากคาดหวังเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตและการแต่งงานก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตของเราที่มองว่าต้องภายในปีหน้าเพราะอายุด้วยค่ะอันนี้เบนพูดถึงอายุตัวเราเองและเราเป็นผู้หญิงด้วยเราก็ต้องให้ความชัดเจนกับตัวเราเองแล้วก็พูดกับเขาไปแล้วเรียกว่าเตรียมรอฟังฟังข่าวดีได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากไม่มีข่าวดีที่นางเอกตั้งเป้าหมายไว้แม้เธอจะอยู่โสดจริงๆก็ถือว่าเป็นความโสดที่น่าอิจฉามากๆเพราะมีทั้งเงินทั้งความสุขแถมมีชีวิตที่ดีอีกมากๆเลยล่ะค่ะ